แพทเผยสาเหตุห้ามเรียกแฟนแต่ให้เรียกว่ารูมเมทแทน เรียกว่าเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่สวยและแซ่บสุดๆสำหรับสาวแพท ณปภาที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าความรักจะเริ่มคงที่แล้วกับหนุ่มรุ่นน้องที่ชื่อว่าพี อายุห่างกันถึง 14 ปี ทั้งคู่คบหาดูใจกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว เรื่องอายุบอกเลยว่าไร้ปัญหา ซึ่งสิ่งที่สาวแพทประทับใจในตัวหนุ่มพีก็คือ หนุ่มคนนี้คอยช่วย support คอยดูแลเป็นอย่างดี แบ่งเบาภาระด้วยการไปรับส่งน้องเรซซิ่งที่โรงเรียนแทน แถมยังช่วยไลฟ์ขายของอีกด้วย ล่าสุดในรายการแฉบางช่วงบางตอน พิธีกรฝีปากกล้าอย่างมดดำคชาภาบอกว่าตอนนี้ที่ TikTok คนเขารอดูแกกับแฟนอะตอนนี้ด้านสาวแพทรีบตอบกลับว่าโอ้ยอย่าเรียกแฟน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ชอบต้องพูดว่ารูมเมทจริงๆ ฉันก็อยากพูดกับเขานะ อย่ามั่นใจเกิน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ชอบเพราะดูดวงเป็นคนดูดวงตลอด เขาบอกเราอาภัพรัก ถ้าเรามีแฟนต้องเลิกรา เขาก็เชื่อเขาก็พูดว่าเป็นรูมเมทของแพทครับ แหมเรียกว่าว่านอนสอนง่ายแบบสุดๆจริงๆนะคะหนุ่มพี จะรักสาวแพททั้งทีก็ต้องเป็นรูมเมทเท่านั้นห้ามเรียกแฟน แต่ถ้าดูหนุ่มพีเวลาอยู่กับน้องเรซซิ่งลูกชายของสาวแพทก็ต้องบอกเลยว่าดูเข้ากันแบบสุดๆ แถมยังเล่นกันอย่างน่ารัก และช่วยกันขายของได้เป็นอย่างดี แบบนี้เรียกกันว่า ช่วยกันทำมาหากินทำเอาสาวแพทปลื้มใจเป็นอย่างมากจริงๆค่ะ เห็นแม่มีความสุข แฟนคลับก็มีความสุขตามแล้ว เรียกว่าอะไรก็ช่าง ไม่แฟน รูมเมทอะไรก็เรียกมาเถอะขอแค่เปิดใจเพียงพอค่ะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า